Morning ค่ะ วันนี้นะคะแนนจะทำภารกิจค่ะทำเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดค่ะ แต่ว่าคือวันเกิดนะคริสต์มาส แต่ทีนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องแอบหลอกค่ะว่าเราไปทำงานอื่น และก็ต้องทำตีเนียนทั้งวันเลยว่าเราทำงานอยู่หน้า <laughs> ก่อนจะไปเจอผู้คนมากมายหน้าอ่ะแต่งหน้าก่อนค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้แนนมาเอารถที่บ้านแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็กำลังจะมุ่งหน้าไปซื้อของขวัญให้นาง แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำเค้กกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของขวัญที่ M Quartier แล้วก็เป็นห้างที่หาที่จอดรถยากที่สุดในโลกนี้ <laughs> จะทำได้หรือไม่ Mission Complete หรือไม่ ติดตามค่ะ หลายคนเห็นในลง story Instagram บ่อยใช่ปะแนนอยากจะบอกเลยว่ามะม่วงกับพริกเผ็ดพริกชูรสของป้าเขาอะเด็ดมากนะชื่อป้าอะไรนะ
ป้าตุ๋ย
ป้าตุ๋ยป้าตุ๋ยแห่งสำเพ็งพาหุรัตน์นะจ๊ะนี่จะให้ดู
ยืนหนึ่งมาก
โอ้ยที่สุดมาแม่ มาจ้า มาจ้าตอนนี้ก็คือถึงห้างที่เรียกว่าเขาวงกตนานมากกว่าจะมาเดินห้างนี้ทีนึงนะ ก็เดี๋ยวจะไปมุ่งหน้าไปซื้อเสื้อกันนะคะ ฉันทำอะไรลงไป ฉันต้องซื้อเสื้อตัวละ12,000เกิดมาชาตินี้ไม่เคยซื้อแพงอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย ไม่เคยซื้อใส่เองนะจ๊ะ ต้องซื้อให้ผู้ชาย ฉันมีความรู้สึกว่านางต้องด่าฉันว่าฉันซื้อตัวนี้ให้นางนางต้องด่าแน่นอน 1,000,000% แต่ว่าที่ทำไงได้อะก็ต้องซื้อเนาะ เพราะว่าของที่นางให้ฉันมาก็จุกมาก ฉะนั้นแล้วฉันจะต้องให้ของจุกๆกลับไปบ้างอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ได้มาแล้วจ้า หวังว่านางจะถูกใจถูกจริตนะจ๊ะ เสียตังค์แล้วหน้ามืดตามัวแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรารีบไป ทำเค้กกันดีกว่า เดี๋ยวไม่ทันเวลานะคะ ถึงแล้วค่ะ ที่เรียนนะคะฟิตเบเกอรี่นั่นเองไปตามมาเลย โอเคค่ะ อยู่ข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเค้กกัน แต่ว่าวันนี้เราก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับครูบอลด้วยนะคะ เริ่มจากอะไรดีคะ
ครับผมเริ่มจากตัวนี้นะครับแรกเดี๋ยวเราตอกไข่ครับส่งใส่ลงในโบว์ได้เลย
มาไม่ใช่ นี่
ตอกมือเดียวด้วยนะครับ
ทอดไข่เจียวบ่อย
จากนั้นตีไข่ครับใช้ตะกร้อใหญ่ได้เลย จากนั้นใส่น้ำตาลครับใส่ทีละนิดก็ได้
นึกว่าทั้งถ้วย ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าสูตรเคล็ดลับอันนี้เนี่ยไม่สามารถบอกได้ ถ้าใครอยากรู้ต้องมาเรียนที่นี่จ้าฟิตเบเกอรี่ฉันต้องอุบไว้ก่อน
จากนั้นใส่นมนะครับลงไปได้เลยใส่ของเหลวลงไปก่อนนะ ร่อนอย่างนี้ครับตบนี้ใช่ ส่วนที่เหลือข้างในครับใช้สปาตูล่าตัวนี้
อุ้ยหอมมาก แค่นี้ฉันก็รู้สึกว่ามันจะต้องอร่อยแน่นอน
โอเคจากนั้นนะครับนำไปอบเลย
โอเคค่ะ อันนี้เราต้องรอถึงกี่นาที
อันนี้รอครึ่งชั่วโมงครับอบไฟบนล่าง170ครึ่งชั่วโมง
โอเค ระหว่างรอมาค่ะ เข้าสู่ช่วง Q&A ค่ะอ่ะ ไหนน้องก้าวถามจากทางบ้าน
เคยทำเซอร์ไพรส์ให้ใครหรือเปล่า
อ่ะดีๆ ฉันเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยทำอะไรให้ใครเลย เพราะฉันเอาแต่ได้ ฉันเคยให้ <laughs> รู้สึกเป็นคนนิสัยไม่ดี ไม่จริงๆเคยทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้นางไปแล้วเมื่อปีที่แล้วแต่ว่าไม่ได้เปิดเผย ก็เก็บเป็นความลับระหว่างเราสอง
สองคนมีชื่อเรียกแบบตั้งชื่อให้กันปะ
ฉันตั้งให้นางจ้า ด้วยความที่วัยชนีมุงมิงนะ คือชนีชอบเรียกผู้ลายอะเนาะว่าแบบเจ้าหมูเจ้าหมีใดๆ ฉันไม่อยากซ้ำฉันให้ใหญ่สุดจ้ะอีช้าง แต่เรียกนางว่าช้างนั่นเองไม่ได้ว่าพี่ช้างอย่างนั้นจ้ะแล้วก็ใช้สัญลักษณ์เป็นแบบซานต้าเพราะนางเกิดคริสต์มาสอะไรอย่างงี้อ่ะน่าจะได้ถึงเวลาขนมมาแล้วแหละ เสร็จแล้วค่ะ เค้กออกมาสวยงามค่ะไงวันนี้ต้องขอบคุณครูบอลด้วยนะคะ แล้วก็
ครับ
ฟิตเบเกอรี่ด้วยถ้าใครอยากทำเค้กนะคะ แบบอย่างแนนเนี่ยมาทำเซอร์ไพรส์วันเกิดเนาะแล้วก็ไม่มีครัวเตรียมขนมไม่เป็นทำอะไรไม่เป็น เราก็ต้องพึ่งฟิกเบเกอรี่แล้วกันถ้างั้นเราก็ติดต่อตามด้านล่างนี้เลยนะคะภารกิจของเรายังไม่จบจ้าเราจะต้องไปดักรอหน้าบ้านนั้นต่อจ้ะไปกัน ตอนนี้เริ่มภารกิจของเราอย่างจริงจังแล้วค่ะเราได้ล้อหลอกไว้นะคะว่าถึงบ้านแล้วกำลังจะอาบน้ำทำงานก่อนเดี๋ยวค่อยเมาส์กันอะไรอย่างนี้นะคะเพราะปกติแล้วเดี๋ยวจะวิดีโอคอลกันตอนกลางคืนแต่ว่าวันนี้เราก็เลยแอบบอกว่าเราทำงาน นะคะและนี่ คือเค้กเมื่อวานที่ดิฉันได้ไปเรียนมานะคะ และถุงนี้ก็คือถุงของขวัญของเราทั้งหมดใหญ่ไว้ก่อนแต่ข้างในอ่ะเป็นแบบโปร่ง <laughs> โอเคเดี๋ยวเป็นไงลุ้นไปค่ะ
ไปเจอเที่ยวตอนเย็นที่บ้านคุณหมีแหละเพราะเอาก็เอาของไปเก็บ
เอาดีๆ โป๊ะแล้วจ้า จะเซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์แล้วจ้า เนื่องจากว่าคือแนนอะเรียกพี่ชัยศรีก็คือพี่แท็กซี่นะคะที่แบบสนิทกันมากจะเรียกใช้กันตลอดเลยและบังเอิญนะจ๊ะวันนี้ปกติไม่เคยเจอกันเลยนะคะไม่เคยเจอแฟนนั่นเลยวันนี้ดันไปเจอตอนเย็นแล้วพี่ชัยศรีก็พูดขึ้นมาเลยจ้ะว่าอ้าวเดี๋ยววันนี้ก็จะไปรับแนนมา โป๊ะปะแกงโป๊ะปะ โป๊ะ แล้วตอนนี้ฉันก็คาดว่านางกำลังตีแบลใส่ฉันอยู่ จะเป็นยังไงรอดู
หรือเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์กลับ
ใครจะแสดงมากกว่ากัน อ่ะตอนนี้แล้วเราถึงบ้านแล้วนะคะแต่ว่าเราต้องมาหลบห้องคุณแม่ก่อนเราจะให้คุณแม่เป็นคนเรียก แล้วก็เทเด เอาเลยค่ะ
ไปเรียกเลยไหมปิดไฟนะ
แม่เรียกเลยค่ะ
ปิดไฟนะ
ค่ะ
มาต้องทำอะไรเนี่ยชั่วโมงกี่บ้านเนี่ย
ไม่ต้องเรียนพี่ชัยสิทธิ์บอกแล้วไม่เหรอ
อะไรนะ
รู้พี่ชัยสิทธิ์บอก พี่ชัยสิทธิ์บอกแล้วใช่ไหมคะ เอาเปล่า
ใช่
ขอพักก่อนเค้กหนูทำเองนะ
ไม่แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะมากี่โมง
อธิษฐานก่อน
เค้กหนูทำเองนะ
ไง เนี่ย
พอกัน
ทำเองเหรอ
เออ
แม่ไม่กินละ โอ้โห
แกะ
อันนี้ไม่ใช่ mirror นะ
ใส่ได้ปะเนี่ย อ่ะอีกอันหนึ่ง
อ่ะแกะก่อนแกะก่อน
แกะทีละอย่างไล่ไป ทั้งหมดนี้
โอ้
mirror
mirror จากอะไรที่เมืองจีนอ่ะกวางโจว
กวางโจ
โอ้ยถูกสเปคอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยเดี๋ยว
ใส่ไปใส่ไว้ครบทุกชิ้น
โอ้โห เท่อะของอะไรเบอร์เบอรี่ป่ะ
ใช่นี่ครบเครื่อง
มายืนคู่กั
ได้ทั้งเซตนะคะอ่ะเค้กก่อน
นถ่ายรูป หันหน้ามาหนึ่งสองสามแล้วใส่หมวกได้
มาแล้ว
หนึ่ง prop เลย prop ขอบครบเลยเดี๋ยวส่งให้
ของแน่น
ถ่าย
น่ารักดู
มาลูกมากอดกัน
ในเมื่อน้องแนนเป็นคนทำเค้กนี้มานะคะทุกคนจะได้ชิมกันค่ะว่าเลิศหรือเปล่ากินได้หรือตาย ลองดู
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
แนนเก่งอ่ะ
อร่อยครับอร่อยครับ
แนนเก่งแต่แม่จับดูเนื้อแล้ว
เข้มข้น
texture ดีมากนะ เนื้อแน่น แม่ชมเลยนะจากใจเลยเธอทำเค้กเนื้ออร่อยมากเลย
คนอื่นยังไม่ได้กินอ่ะ
เนื้ออร่อยมากเลย
อร่อยอร่อย
โหแนนเก่งอ่ะ
ที่ไหนวะคนนี้ที่ไหนวะ
แนนเรียนที่ไหนอร่อยมาก
ฟิตเบเกอรี่ค่ะใครสนใจก็ไปเรียนได้ขึ้นตามนี้
มันหากินได้ทุกอย่าง
โอเคค่ะภารกิจของเราก็เสร็จไปแล้วหนึ่งค่ะเหลือแผน2นะคะแต่ว่าวันนี้จบเท่านี้ก่อนต้องรออีกทีเป็นพรุ่งนี้อีกยาวหมดหน้าที่แล้วไปได้ละเอากล้องมา
ไกลมาก
หมดหน้าที่แล้วไป
ไกลมากไกลมาก ไกลมาก นี่คือมหาชัยแล้วต้องกลับสุทธิสารไกลมากไม่มีรถ
อย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำ
อะไรอ่ะ
ใช่อย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำ
โอ้ยตายแล้วเซอร์ไพรส์อ่ะ
ไปนั่งก่อน
โอ้ยเซอร์ไพรส์อ่ะ มาแล้วเจมาแล้วเจ
บอกแล้วว่าต้องร้านนี้
อ๋องั้นไม่
ร้านอื่นไม่ได้
มาแล้วเจมาเจก็มา
สุดท้ายแล้ว mission ของเรา complete ค่ะแผน2สำเร็จนะจ๊ะ นี่หลังจากทนรถติดมาประมาณ2ชั่วโมงกว่าได้นะคะจากบ้านนางมาถึงร้านอาหารนี้ก็คือต้องขอบคุณร้านอาหารสุภัตราริเวอร์เฮาส์ด้วยนะคะพูดไว้ก่อนเผื่อจะเป็นสปอนให้ โอเคค่ะเดี๋ยวไปถามความรู้สึกนางกัน เอาดีๆเป็นภาระนะลูกโป่งเนี่ย
ต้องใช้เยอะขนาดไหนถึงจะแบบ
ว้าขึ้นมาอีกลูกแล้ว โอ้ยทุกอย่างมันเป็นภาระเนี่ยเสียเงินอย่างเดียวไม่ได้เนี่ยไม่รู้จะเอากลับยังไงด้วย